ครับผมก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูกันชมกันนะครับผมมีอยู่3ต้นนะครับผมก็ เสียบไม่สูงมากนะครับผม อันนี้จะเป็นอังกอร์นะอันนี้ จะเป็น มายานะเป็นมายานะอันนี้ดอกนี้ไม่สมบูรณ์ เป็นมายา ตัวนี้จะเป็น ชั้นเดียวนะครับผม อันนี้ไม่มีชื่อนะตัวนี้ ก็3ต้นนี้นะครับผมเผื่อ ก็ประมาณนี้นะ สมบูรณ์ดีอยู่ ราคาเท่าไหร่ดีล่ะ280 บาทนะครับผม3ต้นนี้280 บาทในราคารวมส่ง ก็หากท่านไหนจะรับไว้ไปเลี้ยงก็ผมขออนุญาตส่งให้ได้วันเสาร์นะครับผม ชุดนี้3ต้นขอส่งวันเสาร์280 บาทครับชุดนี้3ต้นก็ อันนี้มายานะ อันนี้ก็โชกุนดอกสวยครับผม ก็มา เท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมก็ สวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ